สวัสดีครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่1นะครับ พฤศจิกา68เราก็จะมาออกรอบ ที่สนาม โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าเขาเรียกว่าสนามเขาชะโงกนะครับ เป็นสนามภูเขา วันนี้เรามาตีกับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เรียนวสท.ด้วยกันนะครับ ก็ดูนะครับว่าฝีมือ การเล่น จะยังคงเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะปกติก็ไม่เคยพัฒนาเลยครับ ติดตามมาเลยนะครับ ปุ๊บ เป็นวิดีโอ เสร็จแล้วพอ ทิ้งไว้สัก30นิ่มๆนิ่มๆ เฮ้ยสวยเว้ย ออกซ้ายนิดนึง ขวาครับพี่ ขวานิดนึงพี่ โอ้ยไปขาว สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ข้าวตังค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ข้าวตัง
ข้าวตัง อยู่สนามอะไรเอ่ย
เขาชะโงกค่ะ
เขาชะโงกเบอร์อะไรคะ
เบอร์ 10
ทำงานมาเท่าไหร่แล้วคะกี่ปีแล้ว
2 ปีค่ะ
2 ปีแล้วนะคะดูแลเก่งไหมเนี่ย อายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย
18ค่ะ
18โอ้เป็นอายุ18แล้วครับพ้นคุกไปนิดหนึ่งโอ้น่ารักนะครับใครติดต่อสนใจมาได้เลยนะครับหมายเลข
010
010ค่ะสวัสดีค่ะ ไม่เหลือไม่เหลือ สวยครับพี่ ไม่ถึงไม่ถึง อีกเยอะ เฮ้ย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 อ่อนแล้วเว้ย โอ้ไม่ถึงครับ อีกหน่อยนึง
สวยครับเข้ามาแล้ว
สวยมากลูกนี้สวยมาก สวยจริงๆ
โอเค
โอ้โหกิ๊กดีต่างหากข้ามบ่อทราย
ได้อยู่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 
แรงเว้ย
โอ้ยนิดเดียว ตรงนู้นอ่ะ
ตี้บอกนะ น้ำแข็งมาแล้วโซดามาแล้ว 3 โมงนี่มัน
อ้าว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 
ไปเรื่อยๆ โอ้เข้าลายไหม
โอ้โห โอ้โหแกโอเค เยี่ยมมากชนเลย หลังจากตีกอล์ฟเสร็จแล้วนะครับเราก็จะแวะมาทานอาหารที่ครัวต้นหมากนะครับ เป็นร้านอาหารที่อยู่ ลึกลับสักหน่อยนะครับแต่ว่าอร่อยมากนะครับเขาว่ามาอย่างนั้นนะครับ เราก็มาพักนะครับนอนพักที่ บริษัทอาร์มทองจำกัดหรือเราเรียกว่า รีสอร์ทอาร์มทองนะครับ บรรยากาศดีมากสวยงามมีสระว่ายน้ำด้วยนะครับมีสระว่ายน้ำนี่ก็จะเป็นบริเวณรับประทานอาหาร เช้า มีที่พักนะครับที่พักก็สะอาดสะอ้านสวยงาม ราคาไม่แพงมี ที่ ออกกำลังกายทดสอบร่างกาย ของ จะเป็นนักเรียน ที่ ต้องการที่จะสอบเข้าโรงเรียนในร้อยนะครับก็จะมา อาจจะมาเข้าค่ายมาเรียนมาอะไรอยู่ที่นี้นะครับ ด้านหลังเป็นภูเขาสวยงามมากครับ นี่ก็อาหารเช้าของเรานะครับมีข้าวต้มมี ไข่ดาวขนมปังแล้วก็ จะมี กาแฟด้วยนะครับ ตอนเช้าๆรับประทานได้ตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 9 โมงตอนนี้เราก็แวะมารับ ประทาน เครื่องดื่มน้ำปั่นนะครับวันนี้เราก็จะแวะมา กินอะโวคาโดปั่น อร่อยมากครับราคาก็ไม่แพงนะครับก่อนที่เราจะกลับ กรุงเทพเราก็มาแวะกิน เครื่องดื่มเย็นๆนะครับ น้ำอะโวคาโดปั่น